กลับมาในช่วงนี้นะคะมาติดตามเรื่องของสภาพอากาศนะคะแม้ก่อนหน้านี้
ค่ะ
2-3 วัน คุณอิพัฒน์บอกว่าวันที่ 25 คือเมื่อวานนี้อากาศจะหนาวอุณหภูมิจะเย็นเนี่ยยังเหมือนกับดูยังไม่เย็นเท่าไหร่นะ
ค่ะ ดิฉันไปดูแล้วนะคะกลางวันเนี่ยร้อนแทบจะตับแตกเลย แล้วพอตอนเย็นเมื่อวานเซอร์ไพรส์ฝนตกเข้าไปอีกกำลังลอยกระทงกันอยู่
ฝนตก ค่ะ
เอาแน่นอนไม่ได้กับอากาศช่วงนี้แทนที่จะต้นหนาวนะคะตอนนี้จะเข้าสู่ฤดูหนาวกันแล้วก็ปรากฏว่ามีฝนตกมาได้ยังไง
ใช่
ตรงนี้แหละค่ะคุณผู้ชมต้องไปสำรวจอากาศกันหน่อยนะคะว่าช่วงนี้เป็นอย่างไรค่ะจะได้เตรียมแผนรับมือเดินทางได้ถูกกับคุณอิทธิพัฒน์ ปิ่นโรจน์ใน NOW WEATHER ค่ะ
ได้เวลาของการตรวจสอบสภาพอากาศใน NOW WEATHER กับผมวิทิพัฒน์นะครับเริ่มต้นกันด้วยสภาพอากาศความหนาวเย็นในช่วงนี้จากอิทธิพลของความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่ที่แผ่ลงมาปกคลุมบริเวณของประเทศไทยตอนบนนะครับและในรอบนี้มีกำลังแรงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมาทำให้อุณหภูมิลดลงไป 6-8 องศาเซลเซียสนะครับและเมื่อพูดถึงความหนาวเย็นครับต้องนึกถึงปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งแรกของปีนะครับซึ่งในปีที่แล้วเกิดขึ้นในช่วงของวันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 2557 นะครับหมายความว่าความหนาวเย็นในปีนี้มาช้ากว่าปีที่แล้วนะครับสำหรับน้ำค้างแข็งแรกเกิดขึ้นที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่อำเภอจอมทองนะครับส่วนอุณหภูมิที่จะทำให้เกิดน้ำค้างแข็งได้นะครับอุณหภูมินั้นจะต้องต่ำกว่า 2 องศาเซลเซียสลงไปนะครับก็จะทำให้เกิดน้ำค้างแข็งหรือแม่คะนิ้งนะครับสำหรับบริเวณของภาคเหนือก็จะเรียกว่าเหมยขาบส่วนภาคอีสานนั้นเราเรียกว่าแม่คะนิ้งนะครับสำหรับจุดที่จะเกิดขึ้นได้นั้นก็คือตรงบริเวณของยอดดอยและยอดภูครับเมื่อนึกถึงยอดดอยและยอดภูครับคงต้องนึกถึงที่ดอยอินทนนท์จังหวัดเชียงใหม่ครับสำหรับในช่วงของเข้าฤดูหนาวที่ผ่านมาอุณหภูมิที่นี่เฉลี่ยอยู่ที่ 7-10 องศาเซลเซียสนะครับและในปีนี้จะเกิดน้ำค้างแข็งหรือว่าแม่คะนิ้งเหมยขาบได้เมื่อไหร่ไปติดตามกันครับ ดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เป็นยอดดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะครับอยู่สูงเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง 2,500 ถึง 2,600 เมตรครับสภาพอากาศที่นี่จะหนาวเย็นตลอดทั้งปีครับตั้งแต่เข้าสู่ฤดูหนาวที่ผ่านมาอุณหภูมิที่นี่เฉลี่ยอยู่ที่ 7-10 องศาเซลเซียสและโดยเฉพาะในช่วงของปลายปีนี้นะครับอุณหภูมิจะหนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่องทำให้นักท่องเที่ยวแห่ขึ้นมาสัมผัสบรรยากาศหนาวเป็นจำนวนมากครับโดยเฉพาะเส้นทางของการศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปานบนดอยอินทนนท์นั้นนะครับที่เปิดให้เข้าชมธรรมชาติตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมาช่วงนี้ยังคงคึกคักไปด้วยนักท่องเที่ยวที่เดินป่าสัมผัสหมอกที่หนาวเย็นและชมดอกกุหลาบพันปีที่ออกดอกชุดแรกของปีนี้นะครับ หากไปดูสถิติความหนาวเย็นเมื่อปี 2558 นั้นนะครับอุณหภูมิที่เกิดขึ้นนั้นเป็นปรากฏการณ์ในรอบ 20 ปีครับที่เกิดน้ำค้างแข็งหรือว่าเหมยขาบติดต่อกัน 5 วันครับซึ่งถือว่าอุณหภูมิที่ลดลงอย่างต่อเนื่องก็ส่งผลดีต่อบรรยากาศการท่องเที่ยวครับหากไปดูสถิติที่หนาวเย็นที่สุดในรอบปี 2558 นั้นอยู่ที่ติดลบ 3 องศาเซลเซียสเมื่อวันที่ 23 มกราคม 2558 นะครับหากมีการคาดการณ์กันนะครับว่าสภาพอากาศที่ในปีนี้จะมีความหนาวเย็นครับก็คงจะใกล้เคียงกับปีที่แล้วครับทำให้เราน่าที่จะมีโอกาสได้เห็นอุณหภูมิที่จะต่ำสุดอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือในช่วงของราวๆปลายเดือนธันวาคมไปจนถึงมกราคมนะครับที่มีโอกาสจะอยู่ที่ 1 องศาถึง 3 องศาเซลเซียสครับ สภาพอากาศที่หนาวเย็นเช่นนี้นะครับก็ทำให้ต้องเตรียมตัวที่จะเดินทางกันมาท่องเที่ยวครับแต่ล่าสุดนั้นไม่ว่าจะเป็นที่พักตามสถานที่ต่างๆบนดอยอินทนนท์นั้นก็ต่างที่จะถูกจับจองเต็มหมดแล้วครับ จากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงอย่างต่อเนื่องทำให้ตอนนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยออกมาประกาศเตือน 37 จังหวัดนะครับให้เตรียมพร้อมรับมือโดยเฉพาะบริเวณของทางภาคเหนือกับภาคอีสานนะครับสำหรับในพื้นที่บริเวณของภาคเหนือแม่ฮ่องสอนครับวันนี้อุณหภูมิลดลงมาต่ำสุดนะครับอยู่ที่ 18 องศาเซลเซียสเชียงใหม่ภาคพื้น 16 องศาเซลเซียสและจังหวัดเชียงรายครับเพราะฉะนั้นจะต้องเฝ้าระวังกันเป็นพิเศษนะครับส่วนในบริเวณของพื้นที่ทางภาคอีสานนะครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับถือว่าเป็นพื้นที่ที่ได้รับสัมผัสความหนาวเย็นนะครับวันนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 16 องศาเซลเซียสนอกจากนี้ยังมีบึงกาฬหนองคายและจังหวัดนครพนมครับก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่ได้รับลมหนาวระลอกนี้รุนแรงกว่าครั้งที่ผ่านมาครับและปิดท้ายกันที่สภาพอากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าครับ ภาคเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง 1-3 องศาเซลเซียสนะครับมีฝนบางแห่งร้อยละ 10 ของพื้นที่ภาคอีสานอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลง 3-5 องศาเซลเซียสกับมีลมแรงอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 17 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกนะครับตอนบนของภาคมีอากาศเย็นในตอนเช้าและอุณหภูมิจะลดลง 2-3 องศาเซลเซียสมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งร้อยละ 10 ของพื้นที่อุณหภูมิลดลง 2-3 องศาเซลเซียสนะครับส่วนภาคกลางอากาศเย็นในตอนเช้ากับมีลมแรงอุณหภูมิลดลง 2-3 องศาเซลเซียสต่ำสุดอยู่ที่ 21 องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครมีเมฆบางส่วนกับฝนบางแห่งร้อยละ 10 ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 23 องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิลดลงไปแค่ 1-2 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีเมฆมากกับฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ 60 ของพื้นที่ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักนะครับโดยเฉพาะนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสทะเลมีคลื่นสูง 2-4 เมตรครับปิดท้ายที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมากกับฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ 40 ของพื้นที่ส่วนมากภูเก็ตกระบี่จังหวัดตรังและจังหวัดสตูลนะครับ และทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศใน NOW WEATHER ครับ
ค่ะใครที่รอสัมผัสลมหนาวอยู่นะคะ หรือว่าจะเตรียมตัวเดินทางแล้วก็จะเช็คสภาพอากาศนะคะ ก็ติดตาม
ค่ะ
NOW WEATHER ในตรงประเด็นข่าวค่ำได้ทุกวันนะคะ